สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่าน แล้วก็สวัสด
สวัสดี
น้อง Nonny สวัสดีน้องเอค่ะ
ี
วันนี้ก็มีโอกาสได้ พา Nonny กับน้องเอมาร่วมถวายภัตตาหารเพลนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นยังไงคะเมื่อวานเรามีโอกาสได้โทรคุยกันหลังจากที่ไม่ได้โทรนาน
ค่ะ หลังจากที่แบบว่าเราไปยุ่งกับชีวิตในการประกอบร่างชีวิตของเรานะคะก็
ประกอบร่างค่ะ รู้สึกว่าเจอ
เผชิญความนอยค่ะชีวิตทำไมเหนื่อยจังแต่ก็เหนื่อยแบบว่ามันนะคะเพราะว่ามันเริ่มเห็นสิ่งดีๆที่เราทุ่มเทไปกำลังผลิดอกออกผลจากสิ่งที่เรา
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
เก็บอะไรอะหว่านเมล็ดเอาไว้ถึงช่วงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะครูดาวค่ะ
หว่านเมล็ดไว้ จ้ะ แล้วทีนี้ก็ Nonny ก็พูดว่า Nonny อยากอะไรนะอยากทำบุญ
อยากทำบุญนะคะเพราะรู้สึกว่ามีเรื่องเหนื่อยใจท้อแท้ใจเยอะจังเลย
โอ้อันนี้ใช่
อยากเติมบุญให้กับชีวิตจัง
ใช่ Nonny น้องเอสุดยอดมากเลยค่ะที่รู้ว่าชีวิตเราเจอปัญหาชีวิตเราเจออุปสรรค
ค่ะ
มันจะต้องเติมบุญ
อืม
บุญคืออะไรบุญก็เหมือนกับที่หนูได้รู้สึกว่าอุ้ยหนูดีใจจังหนูจะได้มาทำบุญจะมาถวายภัตตาหารอันนี้คือความรู้สึกที่เรียกว่าบุญแล้วพอหนูมาปุ๊บหนูเห็นว่าได้ถวายภัตตาหารพระเราก็รู้สึกปลื้มจังเลยเนาะเขาเรียกว่าได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อานิสงส์จากการที่เราได้ถวายภัตตาหารพระมันก็จะทำให้เขาเรียกว่ามี ได้อายุได้วรรณะได้สุขะได้พละได้อายุอายุเราก็จะยืนยาวขึ้นเพราะเราต่ออายุพระพุทธศาสนาไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพระไม่ได้ฉันพระก็จะมีอายุสั้นโอ้ยไม่มีแรงได้อายุได้วรรณะวรรณะก็คือเราก็จะมีผิวพรรณที่สวยงามดีหรือดีจ้ะใช่เราก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วนอกจากว่าได้อายุได้วรรณะได้สุขะสุขภาพเราก็จะแข็งแรงนะคะได้อายุได้วรรณะได้สุขะได้พละก็ได้กำลัง
แบบนี้เหรอคะ <laughs> ค่ะ อืม
ได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณเหมือนปฏิภาณก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเช่นมีปลาเนี่ยค่ะปลาตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ได้กินอาหารมานานหลายวันมาก
ค่ะ ปฏิภาณ ค่ะ
มันไม่ได้กินอาหาร
ค่ะ
เวลามีปลามันเป็นปลาตัวเล็กใช่ไหมทีนี้มีปลาตัวใหญ่มาจะหม่ำมันอ่ะทีนี้มัน
ค่ะ
เฮ้ยสมองมันเสื่องซึมไงมันไม่ได้กินอาหารมันก็จะ คิดไม่ทันนะคะ
อืม
ว่าฉันจะต้องหลบยังไงอย่างเงี้ยค่ะโดนปลาใหญ่
หลบยังไงวะ เขมือบอืม
หม่ำเลยใช่เขมือบเลยแต่ถ้าเขาได้อาหารเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เขามีปฏิภาณ
อืม ไหวพริบอ่า
แล้วก็ ใช่ไหวพริบแล้วก็ จะรู้หลบรู้หลีกยังไงก็รอดไปอย่างที่หนูสองคนบอกว่ามันเจอเรื่องเครียดเจอปัญหาเจออุปสรรคเข้ามาในชีวิตนั่นเป็นเพราะว่า
อืม ค่ะ
ก็เพราะว่า ชีวิตเราอะค่ะมันก็เหมือนเรือ
ค่ะ ค่ะ
เรือนี่ก็เขาเรียกว่าเปรียบเหมือนนาวาชีวิตที่มันแล่นไปเรือที่แล่นไปบนคลอง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็จะมีน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าน้ำเยอะ เรือมันก็แล่นไปได้อย่างสะดวกชิว smooth as อะไร
ค่ะ สมมติแอสซิล
Smooth as silk เนี่ยนะคะชีวิตเราก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคเลย แต่ถ้าวันใดนะคะ
ค่ะ
น้ำมันลดลง
ค่ะ
เรือก็แล่นไป มันก็จะชนโขดชนหินน่ะนะคะ
โขดหินชนภูเขาน้ำแข็ง
ใช่ถูกเลยค่ะลูกชีวิตเราก็เหมือนกับนาวาค่ะเหมือนเรือที่แล่นไป
อืม ค่ะ
น้ำก็เปรียบเสมือนบุญ
อืม
ทุกวันเนี้ยเราใช้บุญไปทุกวัน ถ้าบุญลดบุญลดบุญลด
ค่ะ
มันก็จะทำให้เรือนี่ค่ะชนโขดชนหินชนเกาะเราก็จะเจอปัญหาอุปสรรคเดี๋ยวเรื่องนั่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรื่องนั้นแสดงว่าบุญของเรามันเริ่มหย่อน
อยู่เรื่อยไป ค่ะ
วิธีการเราก็เติมบุญ
บุญ
บุญมันจะเติมด้วยกันทั้งหมด10วิธี โอ้อยากรู้ไหมมีอะไรบ้าง
อยากรู้ค่ะ
บุญ 10วิธีก็คือเขาเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ
ค่ะ
10บุญจากการทำทานก็อย่างวันนี้เรามาถวายทานนะคะ
ค่ะ
ถวายภัตตาหาร บุญจากการรักษาศีล ศีลห้า
ค่ะ
ข้อหนึ่งว่าอะไรลูก ปานาติปาตาปานา
ปาณาติปาตาห้ามฆ่าสัตว์
ปานาไม่ได้ปลาทะเลก็ไม่ได้นะลูกนะโอเค
ปลาหัวหมาได้ไหมคะ
ไม่
อ่า
ก็
ปลาหัวหมาก็ไม่ได้หมาเจ็บหมาเจ็บ
สาบาปมาเจ็บค่ะ เราก็จะโดนปลาแบบนั้นด้วย
<laughs>
บุญจากบุญญกิริยาวัตถุ10ก็มีบุญจากการทำทาน
ค่ะ
บุญจากการรักษาศีล
ค่ะ
บุญจากการนั่งสมาธิ
นั่งสมิเหรอคะ
นั่งสมาธิลูกแบบเรามันก็พูดมันก็มีผิดมีพลาดบ้างเนาะพูดสมาธิ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> พูดสมาธิสงสัยครูหิวข้าวลูก บุญจากการนั่งสมาธิเจริญภาวนา
ค่ะ
บุญจากการเล่าธรรมะเนี่ยเรากำลังใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยธรรมทาน
คนเนี้ยเล่าแล้ว
ธรรมทานรสแซ่บ
ใช่ลูกสนทนาธรรมมันก็จะเกิดคนหนึ่งเป็นคนพูดคนหนึ่งเป็นคนฟัง
อืม อืม
เปลี่ยนกันค่ะ เล่าธรรมะ
ค่ะ
ก็ได้บุญฟังธรรมะก็ได้บุญเป็นหนึ่งในกิริยาบุญญกิริยาวัตถุ10ง่ายไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
บุญจากการ ขวนขวายในกิจที่ชอบเหมือนเมื่อกี้หนูช่วยว่ายกภัตตาหารมาถวายอย่างเงี้ยหนูมาช่วยหนูช่วยเช็ดโต๊ะน้ำเลอะอันนี้ลูกง่ายไหมบุญนะคะเขาเรียกว่าบุญจากการที่ขวนขวายในกิจที่ชอบ
แบกน้ำ อ่า ค่ะ
เหมือนหนูช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่เหมือน
ออกกันในงานบุญ
ใช่ลูกเหมือนตอนที่หนูเป็นนักเรียนใช่ไหมครูหิ้วของมาหนักหนูก็คุณครูขาหนูช่วยแค่นี้ลูกบุญจากการเขาเรียกว่าขวนขวายในกิจที่ชอบภาษาทางพระเขาก็เรียกว่าวยาวัจไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขวนขวายในกิจชอบบุญจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บุญจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนเราว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะลูกเราก็ไหว้นะลูกอ่ะเห็น
เฮ้ยอาม่าไปดิอย่างนั้นได้ปะ
อย่างนั้น มันไม่ได้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนลูกมันประพฤติเสมอไปนะลูกนะคือเราก็ต้องรู้ว่า
อ้าวเหรอคะ อาม่าวันดีไม่ได้นะคะ
คนแบบไหนเราก็ต้องทำแบบไหน
ค่ะ
เราเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็ไหว้ใช่ไหมคะหรือว่าเราเจอกำนันไหว้ไหมลูก
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้ก็กำนันก็ไหว้
กำนันก็ต้องไหว้ใช่ไหม
คือบางคนนะคะเห็นพระเดินมานะลูกนะ ไม่ไหว้ เดินสวนไม่หยุดให้พระเดินก่อนเดินสวนชนพระอะไรอย่างนี้สมมติ
อืม
ก็คือจะทำให้เขาเรียกว่า เรา ด้วยวิบากกรรมเนี้ยจะทำให้เราไปเกิดในที่คนดูถูก อินเดียมีกี่วรรณะลูก
สี่
อันวรรณะอะไรบ้างกษัตริย์
แพทย์กษัตริย์
อะไรเงี้ยอันดับล่างสุด
อืม จันทาน
นั่นแหละค่ะล่างสุดเนี่ยเราจะไปเกิดแบบนี้นะลูกนะ
อืม
คือแบบว่าจะไม่มีคนมีแต่คนแบบจ้อง
จ้องว่าเราว่าอืม
ไปไกลๆไปไกลๆเธอน่ารังเกียจเดียดฉันนี่แหละผลจากการที่เราไม่ได้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนนะลูกนะครูเคยเห็นคนหนึ่งเขาเป็นหม่อมหลวงนะหน้าตาเขาก็สวยสวยแสดงว่าเขารักษาศีลมาดีเขาถวายพระทานผิวพรรณเขาก็ดีเขาเจอพระนะ
อืม อืม
พื้นดินนะคะ มันแฉะแฉะอ่ะเขาซุดนั่งเลยนะแล้วก็นั่งพนมมือไหว้พูดกับพระต้องนั่งพนมต้องนั่งได้ก็ให้นั่งลูก อย่างเงี้ยค่ะนั่งได้ก็ให้นั่งพระยืนเนี่ยเราก็นั่งพนมมือเวลาพูดกับพระกับเจ้าก็ให้พนมมือเนี่ยเขาถึงเกิดในตระกูลสูงไงเขาเกิดเป็นหม่อมหลวงเห็นไหม
อืม อืม
นี่เกิดจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนใครนะไม่ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนไปเลยค่ะไปเกิดหลังเขา
ค่ะ
ไปเกิดในที่ทุรกันดาร เนี่ยนี่ก็คือเดี๋ยวครูกลับมาข้อแรกอีกการ
ประพฤติอ่อนน้อม
บุญจากการทำทานนะคะคือข้อแรกทำทานเนี่ยคนไทยเราจะคุ้นเคยกับคำว่าทำบุญทำบุญจริงๆแล้วมันคือการทำทานทานแปลว่าการให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้กับสัตว์เดรัจฉานให้กับคนก็คือให้ทานแต่ถ้าเราให้กับพระภิกษุสงฆ์เราก็เรียกว่าถวายทาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้บุญน่ะมันเป็นผลที่เราจะได้รับแต่เราคุ้นชินกับว่าทำบุญทำบุญทำบุญทำทานไง
อืม
เนี่ยเราก็ต่อไปเราก็ฝึกเรียกให้ถูก
อืม
หนูก็สังเกตดูสิคะลูกว่าบางคนทำไมเกิดมาเนี่ยนะคะเกิดมาอยู่ไม่มีบ้านเกิดมาอยู่ใต้สะพานลอยไม่ใช่รอยใต้สะพานลอยนะลูกแล้วมี เป็นเด็กเร่ร่อนเป็นเด็กขอทานแต่คนบางคนเด็กบางคนหนูเห็นสิเขาเกิดมาในตระกูลพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสบายไหม อันนั้นเขาบอกว่าเขาประกอบเหตุในอดีตชาติมาดีเขาทำทานอย่างเงี้ยลูก
สบาย ค่ะ
ทำทานมาดีเพราะฉะนั้นเขาก็จะมันต้องเกิน5 นาทีแน่เลยลูก
ไม่เป็นไรค่ะยาวยาวไปเลยค่ะไหนๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะ ค่ะก็เขาประกอบเขาทำทานมาดีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยทำให้เขามีทรัพย์มาก
อืม ค่ะ
การทำทานจะทำให้เรามีทรัพย์มากการรักษาศีลจะทำให้เรารูปร่างสวยงามแบบนี้เขารักษาศีลมาเขาสวย
อืม ค่ะ
ชาติก่อนชาติก่อนชาตินี้ต้องทำใหม่นะลูกนะก็คือมันบุญเก่าส่งผลมาไงลูก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะ
เราต้องทำเพิ่มนะคะ
เหมือนเราจะเห็นว่าบางคนนะทำชั่ว
อืม
ทำไมเขารวยทำไมเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขามีคนนับหน้าถือตาบุญเก่าส่งผลแต่บุญกรรมมันก็ไม่มันรอส่งผลกันอยู่ลูกเช่น
อืม
เขาเรียกว่า กรรมอะค่ะกรรมชั่ว
ค่ะ
กรรมมันแปลว่าอะไรลูก
การกระทำ
ถูกกรรมมันก็จะมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีไงแต่คน
กรรมที่รู้แล้วก็ที่ไม่รู้
แต่เรากรรมดีกรรมมันแปลว่าการกระทำไงลูกก็คือวันนี้เรามาประกอบกรรมดีแต่คนเราที่ส่วนใหญ่จะเรียกว่ากรรมคือ
ค่ะ
เสียงมันชัดไหมลูกอย่างเงี้ย
ชัด
กรรมเราจะนึกถึงกรรมชั่วกรรมไม่ดีส่วนใหญ่เราจะคุ้นแบบนั้นเหมือนถ้าพูดคำว่าสันดานหนูตกใจไหม
ค่ะ ชิวๆค่ะ
ชิวๆหนู
หนู หนูเป็นคน
เนี่ยเอ๊ะตกใจเธอมันไม่ใช่มนุษย์ปกติ
หนูเป็นคนที่แบบว่า ทนกับความเสียดทานมานานค่ะ
จ้ะ
ค่ะ หนูเลยชินนะคะ
เรื่อง คือถ้าเราพูดว่า
คนธรรมดาต้องตกใจ
สันดานอะไรเงี้ยคือมันจะมองว่าเป็น negative ใช่ไหมคะเป็นลบแต่จริงๆแล้วถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกสันดานแปลว่านิสัยอะค่ะการกระทำที่ทำซ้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 ำนิสัยนิสัย
อืม
จนเป็นนิสัยเราแล้วมันทำมันติดข้ามภพข้ามชาติเขาเรียกว่าสันดานมันมีทั้งสันดานดีและสันดานไม่ดีแต่เราก็จะเข้าใจกันว่าไปทาง
อืม ค่ะ
negative อะลูก
ค่ะ
นี่แหละค่ะเราก็ต้องเข้าใจให้ตรงกัน
เพราะฉะนั้นเราต้องดัดสันดานเรา
เราเข้าใจให้เราก็ต้องดัด <laughs> สันดานดัดนิสัยเราใหม่ฝึกนิสัยมันแก้ได้ค่ะถ้าเรารู้เราก็แก้ในชาตินี้
ค่ะ ค่ะ
อะไรเราก็ตื่นมาเราก็แต่ละวันเราก็ว่าสำรวจค่ะพระท่านบอกว่าก่อนเข้านอนเราก็สำรวจว่าเอ๊ะวันนี้ฉันทำดีอะไรบ้างเอ้ยทำต่อไปทำให้ดียิ่งขึ้นเอ้ยฉันทำอะไรไม่ดีบ้างเอาหรือว่าฉันไม่ทำละอะไรเงี้ยเขาถึงบอกว่า
อืม
กรรมชั่วแม้เพียงนิดอย่าคิดทำเพราะมันจะส่งผลเราไล่มานะบุญมี10ประเภทนะบุญจากการทำทานบุญจากการรักษาศีล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุญจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนบุญจากการขวนขวายในกิจที่ชอบใช่ไหมคะช่วยงานบุญจากการที่เราเล่าธรรมะกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เล่าธรรมะนะคนหนึ่งเล่าคนหนึ่งฟังและบุญจากการที่แบบเราร่วมอนุโมทนาค่ะอย่างใช่ใช่อย่างหนูมา
ค่ะ อนุโมทนาบุญอันเนี้ยเลิศชอบค่ะ
หนูจะกลับแล้วใช่ไหมครูก็จะบอกว่าอนุโมทนาบุญกับหนูนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการที่เขาเรียกว่า ยินดีในสิ่งที่เขากระทำอุ๊ยวันนี้หนูไปบริจาคของให้เด็กกำพร้าอนุโมทนาบุญกับหนูนะอะไรเงี้ยสมมติค่ะก็หนูก็บอกสาธุหนูก็ตอบรับใช่ไหมอันนี้
อืม อ่า ค่ะ อย่างเช่นเราบอกวันนี้เรามาถวายภัตตาหารเพลพระอนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะคะ
เคนค่ะไม่ใช่ว่าทหารเคนลูกนะมันรถเคนลูก
เหรอคะงั้นคุณผู้ชมสามารถอนุโมทนาบุญกับเราด้วยก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่หนู ใช่ เรา มันเป็นบุญอีกข้อหนึ่งลูกเราก็บอกว่าวันนี้เราไปถวายภัตตาหารเพลมา
ค่ะ
เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะการที่เราเอาบุญไปฝากมันก็คือการแบ่งบุญอุทิศบุญ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากให้กับคนตัวเป็นๆแบบนี้เราก็อุทิศให้กับหมู่ญาติเดี๋ยวเรากลับบ้านไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็บอกเราก็วันนี้เราสวดมนต์สมมติสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จเราก็บอกว่าเราก็นึกถึงบุญที่เราได้ทำมา
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ปฐมชาติที่เกิดเป็นมนุษย์เราก็ทำในปัจจุบันชาติบุญวันนี้ด้วยนะเราไปถวายภัตตาหารพระมาโอ้โห
ค่ะ
ก็จะทำเอาบุญมาฝากเพื่อนไม่ใช่เรานึกในใจเนาะอันนี้หลับตาละบุญนี้ขอจงถึงกับเทวดาที่ดูแลรักษาประจำตัวเราเทวดาที่ทั้งลุกที่ดูแลรักษาบ้านเราลูกเทวาภูมิเทวาอากาศเทวาอะไรเงี้ยลูกบุญจงถึงแก่บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณอะไรก็ว่าไป
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้กรรมผู้เวรก็ให้มีส่วนในบุญกับเรานะ
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับเรานะอนุโมทนาบุญแล้วก็เธอ ยกโทษเป็นอโหสิกรรมนะไม่ต้องผูกเวรกันแล้วนะอะไรก็บอกกันอย่างเงี้ยลูก
อ่า ทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็ทั้งที่ไม่ได้มีชีวิตค่ะ
ใช่ถูกต้องลูกแล้วก็ส่งบุญให้เขาและอีบุญยกิริยาวัตถุ10ข้อสุดท้ายคือบุญที่มีความคิด
อ่า
เห็นถูกต้องว่า
อืม
บิดามารดามีคุณจริงโลกหน้ามีจริงแล้วก็
ผลของกรรมมีจริง
ผลของกรรมมีจริงอะไรนะลูกอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าถ้าบางคนก็บอกว่ามันมีจริงเหรอไอ้บุญไอ้บาปเนี่ยชาติหน้าชาตินี้มีจริงเหรอเราก็เขาเรียกว่าครูเคยได้ยินครูบาอาจารย์บอกว่าให้เราเชื่อตอนเป็นดีกว่าเห็นตอนตายเขาเหมือนกับเขาเรียกว่าเผื่อเหนียวหรือเผื่อเหนียวถ้ามันไม่มีก็แล้วไปถ้าเผื่อมันมีล่ะครูเคยได้ฟังนะคนจีนคนหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้มีความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป
อืม อืม
แล้วเขามองเห็นว่าพระเดินบิณฑบาตเนี่ยพระไม่ทำมาหากิน
อืม
พระก็เลยแบบว่ามาเดินเนี่ยเดินเหมือนกับขอค่ะ
อืม
อาแปะคนนั้นก็เลยแบบว่าแกล้งพระเอากล้วยดิบ ไปใส่บาตรพระ
ค่ะ
ปรากฏค่ะว่ามีเหตุให้อาแปะเนี่ยเสียชีวิต
อืม
แล้วก็อุ้ยแล้วก็ไปไหนไม่รู้แล้วก็มีเห็นคนมาแล้วเห็นอาหารเต็มเลยหิว ก็อยากกินอาหารอร่อยอร่อยหน้าตาดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งว่าไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ใช่ของท่านนี้มีเจ้าของของท่านอยู่ตรงนี้ค่ะพาไปไปเจออะไรลูก
ค่ะ
กล้วยดิบ
อือฮึ
นั่นแหละค่ะคือแล้วเขาก็ฟื้นนะคะเขากลับมาเล่าเราจะเห็นเคสต่างๆไม่ว่าจะเป็นรายการตีสิบรายการ ทีวีอ่ะเขาจะเชิญคนที่ตายแล้วฟื้นมา
อืม
เยอะเลยเราเข้าไปดูเคสมันมีเยอะมีผู้ชายคนหนึ่งที่คุณวิทยวัฒน์เชิญมาออกรายการก็คือว่า เขาบอกเขาระลึกชาติได้ระลึกชาติได้ตอนนี้เขาเป็นตำรวจหรืออะไรไม่แน่ใจอายุประมาณ
อืม
40-50 เขาบอกว่าชาติที่แล้วอ่ะชาติก่อนหน้าของเขาเนี่ย
อืม
เขาอยู่ที่ปากใต้ เขาอยู่บ้านนี้พ่อชื่อนี้แม่ชื่อนี้ภรรยาชื่อนี้เขาก็ตามไปพิสูจน์กันไงลูกเขาระลึกชาติตั้งแต่เด็กๆแล้วปรากฏว่าเขาไปเจอภรรยาของเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
อายุ 70-80 แล้วว่าแก่แล้วอะค่ะ
อืม
คือเขาตายแล้วเขาก็มาเกิดเนี่ยมาทันกันเขาก็แต่งงานใหม่แล้ว
ค่ะ อืม
หรือถ้าเราไปดูนะคะใน Google ก็จะมีค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์สตีเวนสันเอียน
ค่ะมี
นายแพทย์เอียนท่านนะคะได้ไปขอทุนจากซีล็อกมาประมาณ1 ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
1 ล้านเหรียญมันเยอะเนาะเยอะเขามาทำวิจัยที่ทำไมคนนั้นบอกว่า
ค่ะ
ชาติที่แล้วฉันเกิดประเทศโน้นชาติที่อีก2ชาติฉันเกิดประเทศนี้อีก2ชาติฉันเกิดนู่น3ชาติอะไรเงี้ย เขาก็เลยมาศึกษาวิจัยเรื่องนี้แล้วตีพิมพ์เป็น journal เป็นเอกสารเป็นวิชาการเลยอะค่ะว่ามีจริงเพราะฉะนั้นเขาจะตามไปพิสูจน์เลยว่า
อ่า
เขาก็เหมือนกับว่าใช้จะเรื่องสะกดจิตจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะให้คนเนี่ยระลึกชาติไปอะค่ะว่าชาติที่แล้วคุณเกิดที่ประเทศไหน
อืม อืม
เขาบางเคสเขาทำกับคนคนเดียวเนี่ยค่ะเป็นร้อยชาติ
ค่ะ
แล้วเขาตามไปพิสูจน์เลยชาติที่แล้วอยู่ประเทศจีนใช่ไหมอยู่ตรงไหน
อืม
สองชาติที่แล้วอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกใช่ไหมอีก
ค่ะ
เนี้ยค่ะเขาตามไปเก็บหลักฐานหมดเลย
อืม อืม ก็คือในขณะที่คนไทยมองว่าความเชื่อเป็นเรื่องงมงาย
ใช่ค่ะ
ต่างชาติค่ะเขาทำวิจัยนะฮะ
ถูกค่ะ
แล้วเขาก็ตามไปถึงชาตินี้จดบันทึกชาตินี้จดบันทึกอาชาตินั้นเป็นยังไงเอาบันทึก
ใช่จดบันทึก เขาเก็บหลักฐานพิสูจน์หมดเลยแล้วก็
ค่ะ
มีอาจารย์ชาญนะลูก
ค่ะอาจารย์ชาญตการศิลป์ของ Wintery Training Center นะคะ
อาจารย์ชาญตราการศิลป์ ใช่อาจารย์เป็นประธานศูนย์ฝึกอบรมวินชอรี่ อาจารย์ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็มีโอกาสไปเรียนรู้กับฝรั่งมังค่า
ค่ะ
น้องเอง่วงนอนแล้วตัวเองหาเกมให้น้องเอเล่นหน่อยเสร็จแล้วปรากฏว่า
ค่ะ อืม
เราต้องเล่าเรื่องขำๆเนาะ
ก็คือก็เล่าว่าความเชื่อกับวิทยาศาสตร์ตอนนี้เรามันเป็นเรื่องเดียวกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวครูเล่าเรื่องนี้ให้เอฟังดีกว่าเพราะว่าเอเขาง่วง มีผีสามตัว นั่งอยู่ในป่าช้า
หนึ่งสองสามเนี่ยเหรอคะ
เออพอดีเลยเออสมมติเนาะสมมติว่าตอนนี้ปิดไฟมืดละแล้วสามตัว
อืม
เราเป็นผีสองตัวเราก็นั่งล้อมวงกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เออมันมืดแล้วมันมีแสงจันทร์ลอดมานิดนึง
ค่ะ
เราก็ถามกันว่า เอ็งเป็นอะไรตายวะ เอเนี่ยไอผีตัวนี้มันก็บอกว่ามันไปชู้กับเมียชาวบ้าน
อืม
มันเลยโดนสามีเขาแทงตายผิดศีลข้อไหนลูก
อืม เท้าสาม
ข้อสามเฮ้ยนี่หนูก็หันมาถามว่า
แล้วเองอ่ะเป็นอะไรตาย
เอ้มึงเอ็งเป็นอะไรตายบอก กูกินเหล้า
อืม
กินเหล้าหนักมากเลยกูขับรถชนเสาไฟฟ้าตาย
ค่ะ อืม
อีนั่นมันเป็นอะไรตายดูมันนั่งสั่นน่ะ
เอออีนั่นเป็นอะไรตายอีนั่นอ่ะ
มันนั่งสั่นอยู่นั้นมันสงสัยเป็นไข้จับสั่นเนาะ
ค่ะ
มันบอกว่า กูยังไม่ตายกูมานั่ง
<laughs> กูกลัวพวกมึง
ไม่ กูสั่นกลัวพวกมึงกูมานั่งขอไข่สระอีไม่โท
<laughs> นั่นขี้
เออดู
เออ
มันสั่นสิมันนั่งขี้ที่ไหนมันขี้ในป่าช้าดูดิ
อ๋อคิดไม่ออก อ๋อ
อันเนี้ยเล่าให้ฟังว่า
อ๋อค่ะ
ให้มันหายง่วงให้น้องเอหายง่วง
ค่ะ
คือเราไปถึงไหนแล้ววะ
โอเคสรุปว่าที่เข้าฟังมาทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมจำได้เรื่องผีสามตัวกับคนนั่งขี้ค่ะ
จ้ะ <laughs> เนี่ยค่ะ
โอเค ทิ้งท้าย
คือ จะเชื่อตอนเป็นหรือจะไปเห็นตอนตายถ้าอ๋อมันเราสั่งสมบุญเราละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใสเหมือนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนไว้ไงค่ะถ้าไปเราตายไปมันไม่มีโลกหน้าใช่ไหมลูก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็แล้วไปไม่เป็นไรแต่ถ้ามันมีล่ะ
เรื่องของคุณ ก็เรื่องของเรา
เอาตายนะลูกถ้าไปมีแล้วเราก็จะไปเจอสิ่งที่เราทำไว้มันเยอะมาก
นะคะ ค่ะ ค่ะ
กรรมมันส่งผล
เพราะฉะนั้น
เยอะ
เกิดมาชาตินี้แล้วเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำบุญกันให้กันเยอะๆนะคะ
จ้ะ หนูรู้ไหมว่าเกิดเป็นมนุษย์ว่ายากขนาดไหนลูก
ค่ะ
ยากขนาดไหนรู้ไหมเกิดเป็นมนุษย์อะ หนูเห็นว่าอุ้ยเกิดง่ายจะตายบ้านนั้นเกิด7 คนบ้านนั้นมีลูก8 คนคลอดกันหัวปีท้ายปีเยอะ พระพุทธองค์ท่านทรงบอกไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ของเรามันยา ก
มันจะยากอะไรนักหนาล่ะคะ
เติม S หลายตัวคือเปรียบประดุจเหมือนกับว่ามันมีเต่าตาบอดลูกเต่าตาบอดมองเห็นไหมไม่เห็นมันลอยคออยู่ในมหาสมุทรฝั่งกันนู่น
มันยากจริงเหรอคะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ว100 ปีค่ะเขาจะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ100 ปีนะตาบอดนะโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็
ค่อยๆโผล่อืม
มันโผล่ตรงนี้ค่ะแล้วเราก็โยนห่วงเราอยู่อีกมุมฝั่งทวีปหนึ่งอะลูก
อืม
เราก็โยนห่วงเล็กๆที่จะครอบหัวเต่าได้แล้วเฟี้ยงไปเงี้ย
อืม อืม
หนูคิดว่าไอ้ห่วงกับหัวเต่าโอกาสที่มันจะเจอกันยากไหม100 ปีโผล่มาครั้ง100 ปีโผล่มาครั้งและกว่าที่มันจะมาสวม
คือยากมาก ยากมากกว่าเหมือนถูกหวยอะยากมากอืม
โอ้โหยาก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 เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการเกิดมาเป็นมนุษย์ยากขนาดนี้เราจะต้องรักษา
อ่า อืม
ร่างกายของเรา
และโอกาสของเราในการเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดมาสมประกอบหรือไม่ก็ตามแต่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
รวยไม่รวยสวยไม่สวย
ใช่เพราะว่าคนเราอะค่ะเลือกเกิดไม่ได้เหมือนคนเมื่อกี้เกิดเป็นเด็กขอทานเร่ร่อนอีกคนเกิดเป็นลูกเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราณตอนนี้เราเริ่มที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เลือกที่จะออกแบบชีวิตเราได้
ค่ะ
เราอยากรวยอยากสวยอยากฉลาดนี่เลยค่ะบุญญกิริยาวิสุทธิทำง่ายๆ
ค่ะ
ทำทานรักษาศีลนักสมาธิ อย่างเงี้ย เรา โทรมาถามธรรมะฟังธรรมะหรือว่าประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้น ก็ เผยแพร่ธรรมทานแบบรสแซ่บนะคะได้ทั้งนิทานธรรมะแล้วก็ใครเชื่อก็มีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะส่วนใครไม่ <laughs> ส่วนใครไม่เชื่อก็
จ้ะ สา ธุครูเชื่อจ้า ติดแข้งติดขาไว้เนาะ
ติดใกล้ติดขาไว้นะคะพวกเราก็จะทำกันให้เห็นกันไปเรื่อยๆนะคะก็
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวคงดีขึ้นเองนะคะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว Wintery Training Center จะมีการ1 2 3อะค่ะงานอะไรคะ
1 2 3อ๋อวันที่1 พฤษภาคมวันที่ 2 พฤษภาคมวันที่3
ค่ะ
พฤษภาคม
ค่ะ
วันที่1เป็นวันแรงงานนะจ๊ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันตรงวันเสาร์ก็เลยหยุดเฉยๆวันที่3
ค่ะ
Wintery Training ก็จะมีเขาเรียกว่า มีการสอนฟรีค่ะในเรื่องของการ
ค่ะ
พูด
การพูดให้มีเสน่ห์และเป็นที่จดจำนะคะ
ใช่ใช่เป็น ใช่พูดอย่างไรคือเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราเป็นผู้ประกอบการเราเป็นหัวหน้างานหรือเราจะเป็นคนขายของหรือเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
เรามีความรู้มีสิ่งที่อยู่ในตัวเราเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราไม่สามารถถ่ายทอดให้ผู้คนฟังได้รู้เรื่อง
ถ่ายทอดไม่เก่ง
ถ่ายทอดไม่เก่ง
ต้องมาเรียนกับเรา
หนูว่าครูดาวพูดใช้ได้ไหม
เพราะมากค่ะเสียงหวานมาก
ใช้ได้เพราะได้ ก็คือครูมีโอกาสได้เรียนที่นี่แหละค่ะครูเดินทางจากลำปาง
อืม ค่ะ
มาเรียนกับอาจารย์ชาญที่ Wintery Training Center
ค่ะ อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ฝึกพูด5 นาที
ค่ะ
ให้เอาใช้เทมเพลตระดับโลกมาพูดที่
อืมให้ฝึกพูดให้ละทีมันแปลว่า
ครูพูดไม่ได้
พูดให้สั้นไม่ได้
ใช่หมายถึงว่าคืออยู่ๆให้มาพูด ต่อหน้าผู้คนครูแบบมันรู้สึกว่ามันยาก
อืม แล้วตอนนี้กลายเป็นแบบหยุดไม่ได้ค่ะ
อาจารย์ ตอนนี้ครูก็ฝึก <laughs> ใช่ใช่ใช่เนี่ยครู Nonny ให้พูด5 นาทีไงครูพูดไม่ได้5 นาทีตอนนี้มันกี่นาทีแล้ว21 ป้าดหิวข้าวนะเนี่ย
21ค่ะ อ่า
คือ คือเรามีหัวใจอยากให้อยากแบ่งปันไงเขาเรียกว่าอยากปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับผู้คนไม่อยากให้เขาตกนรกหัวใจของการที่เราอยากให้เนี่ยคือเราก็ยอมทนหิวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
20 นาทีเราก็พูดไป
เพราะเรากำลังเมามันกับสิ่งที่เราชอบนะคะ
คือเพราะฉะนั้นครูได้มีโอกาสได้เรียนได้ฝึกฝนกับอาจารย์ชาญ
อืม
8 ปี
ค่ะ
800 เวทีตอนแรกก็ไม่กล้าพูดก็พูดทำไปเรื่อยๆอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ครู
อืม
ก็ฝึกครูก็ทำแล้วที่เนี้ยค่ะเราสอนฟรีแล้วก็ยังมีเวทีให้ฝึกด้วย
อืม ค่ะ
เราก็จะไปฝึกกัน
จนตอนนี้ครูดาวเป็น commentator แห่งวินเทอรี่แล้วนะคะ
ค่ะเป็นของเป็น
จากคนพูดไม่ค่อยได้นะคะกลายเป็นคนที่สามารถ แนะนำคอมเมนต์คนได้เลยแบบ
ค่ะคนที่มาตอนนี้มาฝึกให้ครูได้มีโอกาสได้ feedback ให้ค่ะ
ตัวแม่ ค่ะ
ว่าเพิ่มตรงนี้ปรับตรงนี้ลดตรงนั้นค่ะตอนนี้ก็ร่วมน่าจะร่วม1,000 คนนะคะเป็นทั้งด็อกเตอร์เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นเจ้าของผู้ประกอบการ
อืม เรียก
เจ้าคุณหมอเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน
อ่า เรียกว่าคอมเมนต์ให้แบบรายคนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีโอกาสที่จะได้รู้ข้อบกพร่องของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เคี่ยวเข็นกันไปค่ะโดยครูดาวนะคะจะเป็น coaching นะคะ
ค่ะคือตอนนี้รับมีโควต้าอีกไม่กี่ท่านเพราะช่วงโควิดเราไม่ได้สอนกันเยอะไง
ค่ะเพราะฉะนั้น
ไม่เกิน 50นะ
ห้ามพลาดโอกาสนะคะ ส่วนเรื่องของสคริปต์ที่หนูจะเอามาพูดว่ามันดียังไงเดี๋ยวจะเอามาติดตามกันให้ดูต่อไปค่ะ
สอน พูดในที่สาธารณะฟรี
ค่ะ อย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยก็จะพูดเป็น MC Pretty อะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่โควิด -19 เนี่ยค่ะ
ใช่
จะปั้นนางให้ทำออนไลน์นะฮะ
อย่าง MC พิตตี้คือคนส่วนใหญ่จะมองว่าพูดเร็วพูดรัวนั่นคือพูดเก่งพูดคล่องแต่ไม่ใช่เพราะเขาฟังไม่ทันไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ อืม
เราก็จะมีหลักเทคนิคในการบอกว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำรายการออนไลน์จะปั้น สมควรเรียนเลยเนาะว่าจะเป็นแม่ค้าขายอะไรก็ตามแต่
ใช่ สมควร เรียนนะคะไม่ใช่เรียน
ค่ะ
แต่ให้เรียนได้จ้ะ
ค่ะ
เรียนด้วยเรียนด้วยผู้หิวข้าวแล้วหรอก
เออ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ เอาคลิปนี้มาบอกบุญค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้อนุโมทนาบุญกับเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายยังไงดีคะให้คมๆคะ
มา ทิ้งท้ายก็จะบอกว่า ชีวิตเรามีค่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนที่จะไม่มีวันพรุ่งนี้
ค่ะ เอ๊ะมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะ สู้ๆค่ะ
มีดมีด
มีคมค่ะ มีมีดค่ะ
มีมีด
ค่ะ โอเค ก็ กดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดูใน อะไรอ่ะ Facebook ส่วนตัวไปก่อนเดี๋ยวจะไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ส่วนการ Grand Opening กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้